Can't call me artist, can't call me idol.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูฝนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องยุคหิน ครั้งที่แล้วเด็กๆเรียนเกี่ยวกับยุคสมัยปลายเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่ายุคสมัยนั้นแบ่งออกเป็นกี่แบบ ถูกต้องแล้วค่ะก็คือแบ่งออกเป็น2ยุคนะคะก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องยุคหินซึ่งอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นเอง เด็กๆสามารถเปิดหนังสือประวัติศาสตร์ หน้าที่ 18 ตามคุณครูได้เลยนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะก็คือยุคสมัยที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆนะคะของคนในยุคนี้ก็จะอาศัยการศึกษาจากเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ทำมาจากหินหรือโลหะ ยุคหินนะคะก็จะเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยนำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้แบ่งตามลักษณะต่างๆนะคะจะแบ่งได้เป็นยุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่แล้วเด็กๆทราบหรือไม่ว่ามนุษย์ที่อยู่ในยุคหินนั้นเขาดำเนินชีวิตอย่างไรวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆย้อนเวลาไปอยู่ในยุคหินกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมพร้อมหรือยังคะเก็บกระเป๋าหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ลองจินตนาการถึงวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีงานหรือโรงเรียน ไม่มีอะไรที่คุณคุ้นเคยเลย ไม่ คุณไม่ได้อยู่ในแคลิฟอร์เนียในตอนที่พวกเขาหยุดจ่ายกระแสไฟ คุณไม่ได้อยู่ในบ้านของคุณด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณถูกส่งไปยังยุคหินด้วยพลังเวทมนต์ แล้วต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ แน่นอนปฏิกิริยาแรกของคุณก็คงช็อก แต่เราจะข้ามมันไป ใช่แล้ว ตอนนี้คุณได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์หินฟลินสโตนแล้ว อันดับแรก ๆ เลย ลองมองไปรอบๆ นี่คือถ้ำที่คุณอาศัยอยู่กับครอบครัวของคุณ วิลมาไม่ได้อยู่นี่นะ คุณมีพื้นที่ส่วนตัวในการนอน ซึ่งปกคลุมด้วยหนังสัตว์ ยังไงก็ตาม คุณอาจจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมยุคหินที่สร้างจากงาช้างแมมมอธและซี่โครง อีกทั้งปกคลุมด้วยหนังสัตว์เพื่อเป็นการป้องกันฝนด้วย กิจวัตรตอนเช้าของคุณคงไม่ใช่การรีบไปแปรงฟันในห้องน้ำและดื่มกาแฟสักถ้วยแน่ๆ แต่ถ้าคุณสงสัยว่าที่ไหนที่มนุษย์ยุคหินเขาทำธุระกันล่ะ อย่าตกใจล่ะ ถ้าจะบอกว่ามันคือที่ไหนก็ได้ กลางแจ้งเลย สะดวกดีใช่ไหม เอาล่ะถึงเวลาออกผจญภัยสำรวจโลกยุคเก่าใบใหม่แล้ว แต่เดี๋ยวอย่าลืมใส่เสื้อด้วยแต่มันไม่ได้ใส่สบายสไตล์แฟชั่นเหมือนซื้อจากห้างหรอกนะ ในยุคนั้นมนุษย์ใช้หนังของสัตว์ที่พวกเขาล่าได้มาสร้างชุดคลุมง่ายๆอย่างหยาบๆแล้วพวกเขาก็เคี้ยวหนังสัตว์เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่น จงดีใจที่คุณมีชุดสวมใส่ในวันนี้และไม่ต้องเมื่อยกรามด้วย ต่อมาพวกเขาจะรมควันหนังสัตว์เพื่อให้มันมีอายุการใช้งานนานขึ้นแล้วเริ่มนำมาทำเป็นชุดคลุม แล้วรองเท้าล่ะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารองเท้าถูกสร้างขึ้นเมื่อ 40,000 ปีมาแล้ว โดยใช้หนังสัตว์ชิ้นเล็กๆและมัดเข้ากับเท้าของคุณ จากนั้นใช้ฟางสอดเข้าไปใต้เท้าเพื่อเสริมส้น นี่ไงรองเท้าเสร็จแล้วทำข้างที่เหลือด้วยวิธีเดียวกันแล้วก็ออกเดินได้เลย ไม่ต้องกลัวคุณจะไม่เจอแมมมอธยักษ์ทันทีที่ออกจากที่พักหรอก มนุษย์ยุคหินค่อนข้างฉลาดและเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะเอาตัวรอดในป่าได้ พวกเขาจึงเลือกถ้ำหรือสร้างกระท่อมในที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่พวกเขาหาได้ ตอนนี้ลงไปที่แม่น้ำและล้างหน้าได้แล้ว สงสัยใช่ไหมว่าคุณจะเป็นยังไงในยุคหินลองดูเงาสะท้อนสิเห็นไหมคุณก็ไม่ได้ต่างจากยุคปัจจุบันของคุณเท่าไหร่นะแค่ผมของคุณยุ่งเหยิงและอาจจะมีกรามที่เล็กลงเล็กน้อยอีกทั้งยังพัฒนาเต็มที่เพราะเกิดจากการกัดเคี้ยวอาหารอย่างรุนแรงแล้วก็ดูมัดกล้ามบึกๆนี่สินี่คือสิ่งที่คุณจะได้เมื่อชีวิตของคุณต้องวิ่งและต่อสู้อยู่ในป่ากับสัตว์ต่างๆขณะที่ออกล่า ใช่การล่าคือสิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้แค่อดใจรอไว้นะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาของอาหารเช้าแล้วโชคดีที่คุณมีอาหารเหลือจากมื้อเย็นเมื่อวานไข่ผลไม้ป่าและลูกเบอร์รี่ โทษทีที่เราไม่มีเตาสำหรับทำไข่อยากลองปรุงมันด้วยไฟไหมล่ะโอเคผมจะช่วยคุณเอง ลองหากิ่งไม้เล็กๆ2กิ่งแต่ต้องแข็งแรงและแห้งมาถูเข้าด้วยกันอย่างแรง นานขึ้นพยายามเข้านะ โอ้นั่นมีประกายไฟแล้วเก่งมาก ตอนนี้คุณสามารถทำอาหารเช้าของคุณได้โดยใช้แผ่นหินแทนกระทะทอดอยากได้ส้อมเหรอยังเร็วเกินไปสำหรับมันนะเห็นเปลือกหอยนั่นไหมเอามาผูกติดกับกิ่งไม้ได้ช้อนของคุณแล้ว เร็วเข้าป่ากำลังรอคุณอยู่ ต้องขอบคุณที่ยุคน้ำแข็งได้หมดไปแล้วอากาศก็เลยอบอุ่นและพุ่มไม้เขียวชอุ่มก็เต็มไปหมด มันดีสำหรับคุณเพราะคุณต้องเก็บพืชที่กินได้ถั่วผลไม้และเมล็ดพืชป่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นจนกระทั่ง 10,000 ปีก่อนคริสตกาลที่ชาวยุคหินเรียนรู้ที่จะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ด้วยตัวเอง แล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้ลงหลักปักฐานในพื้นที่ที่ล่าสัตว์ได้ดีที่สุดดูสิตรงนี้มีองุ่นด้วยเก็บมาเร็ว แต่พวกเราจะเก็บเกี่ยวพืชยังไงล่ะคุณคงสงสัยงั้นให้ผมแนะนำให้คุณรู้จักอุปกรณ์ยุคหิน คืองี้นะ ยุคหินได้ชื่อนี้มาก็ต้องขอบคุณอุปกรณ์ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นจากไม้ ไม่ใช่ หินต่างหาก ให้ผมช่วยคุณอีกครั้งนะ นี่คือเคียวรูปตัวยูทำจากหินที่ช่วยเก็บเกี่ยวเมล็ดพืชจากลำต้นได้ ถึงเวลาที่คุณจะนำทุกอย่างที่เก็บได้ไปที่แคมป์แล้ว ความช็อกจากการข้ามมิติได้หมดไป คุณสังเกตได้ว่ามีกระท่อมอยู่ 2-3 หลังปรากฏขึ้นใกล้ๆบ่อน้ำของคุณ พวกเขาคือเพื่อนบ้านของคุณเอง เบ็ตตี้และบาร์นี่รับเบิล มนุษย์ยุคหินมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม 20-50 คน และช่วยกันและกันเพื่อในการดำรงชีวิต โอเค คุณอาจจะกินองุ่นและผลไม้อื่นแบบดิบๆได้ แต่คุณจะทำอะไรกับเมล็ดพืชล่ะ ในการที่จะแยกเปลือกออกจากเมล็ด ต้องใช้โม่หินและสากหินขนาดเล็กเพื่อใช้บดเมล็ดพืช แล้วถ้าคุณผสมเมล็ดพืชที่ได้รับการบดกับน้ำ คุณก็จะได้แป้งข้นๆ ทอดมันบนหินเหมือนกับที่คุณทำกับไข่ แล้วคุณก็จะได้ขนมปังแผ่นชิ้นแรกของคุณ ใช่แล้ว รสชาติมันอาจจะไม่เลิศหรู แต่อย่าลืมว่าเราอยู่ในยุค 15,000 ปีก่อนที่จะมีเบเกอรี่สุดโปรดของคุณ คำซะแล้วเหรอ ใจกล้าไว้เพื่อน เพราะคุณกำลังจะไปล่าสัตว์ มีข่าวดีสำหรับคุณ คุณไม่ต้องออกไปล่าคนเดียวนะ มนุษย์ยุคหินรอดชีวิตเพราะพวกเขาทำทุกอย่างร่วมกันเสมอ งั้นปลุกเพื่อนบ้านของคุณมาเลย และเตรียมพร้อม คุณจะรู้สึกยังไงถ้าต้องเอาชีวิตรอดในสภาวะที่ยากลำบากขนาดนี้ บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลย โอ้ เดี๋ยว แล้วมนุษย์เราสื่อสารกันยังไงในยุคนั้น ในยุคเริ่มแรกของยุคหิน พวกเขาใช้แค่การส่งเสียงที่แตกต่าง และใช้ท่าทางประกอบเพื่อแสดงออกถึงความกลัว ความสุข ความเจ็บ หรือเพื่อเตือนคนอื่นๆให้รับรู้ถึงอันตราย ต่อมาพวกเขาเรียนรู้ที่จะออกเสียง โดยใช้ฟัน ลิ้น และปาก และนั่นคือการกำเนิดของภาษาและการสื่อสาร ซึ่งทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้นมาก และยกระดับการทำงานเป็นทีมของพวกเขา แน่นอนนักมนุษยวิทยายังไม่รู้อย่างแน่ชัดเกี่ยวกับภาษาของพวกเขาว่าเป็นอย่างไร เนื่องจากไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ แล้วไม่มีใครมีเทปด้วย แล้วเทปคืออะไร เทคโนโลยียุคเก่าสุดๆ คุณและเพื่อนร่วมแคมป์ของคุณก็เลยต้องนำอาวุธพิเศษในการล่าไปด้วย มันคืออะไรล่ะ อาวุธยุคหินชนิดแรกสุดที่ใช้ล้มเหยื่อลงได้ก็คือไม้ปลายแหลมขนาดยาว และก้อนหินขนาดใหญ่ แต่ต่อมาหอกก็ถูกคิดค้นขึ้นมาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ประเด็นคือมันไม่ได้ทำจากโลหะ แน่นอนมันเร็วเกินไปที่จะทำแบบนั้น พวกเขาใช้หินเล็กๆที่มีคมมัดติดกับกระดูกยาวๆหรือท่อนไม้แทน นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญมากที่ทำให้การล่านั้นปลอดภัยมากขึ้น โอกาสในการเอาชีวิตรอดก็สูงขึ้น เพราะพวกเขาไม่ต้องเข้าใกล้สัตว์และสามารถล่าพวกมันได้จากระยะไกล เมื่อมืดลง กลุ่มล่าสัตว์ของคุณก็เดินทางลึกเข้าไปในป่า คุณควรมองหาสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ เช่นช้างแมมมอธขนยาว ควายไบซันยักษ์ กวางเรนเดียร์ และกวาง มันไม่เพียงเป็นอาหารเย็นของคุณเท่านั้น แต่มันยังให้ขน กระดูก เขา และหนังแก่คุณเพื่อนำไปทำเครื่องใช้ด้วย ในสมัยนั้นมีเทคนิคการล่าอยู่2แบบหลัก อย่างแรกคือการรอเวลา เสียเวลามากแต่ปลอดภัยกว่า ต้องใช้วิธีขุดหลุมใหญ่รอบๆบริเวณที่สัตว์ลงมากินน้ำ หลุมนั้นจะเป็นกับดักในการล่าของคุณ ใช่แล้ว คุณต้องขุดหลุมโดยไม่มีพลั่ว ต้องใช้ไม้ขุดช่วยแล้วล่ะ กิ่งไม้ผูกติดกับเขาสัตว์ที่ปลาย หรือใช้กระดูกหรือหินที่แหลมคมและยาว เมื่อขุดหลุมเสร็จแล้ว คุณก็ไปซ่อนตัวและรอคอยอย่างอดทน อีกเทคนิคก็คือทั้งกลุ่มช่วยกันต้อนสัตว์ลงไปในโคลนและแหล่งน้ำที่สัตว์ไม่มีทางหนีรอดออกไปได้ โอ้ สังเกตไหม นั่นคือกวางนี่ วิ่งให้เร็วเลยเพื่อน ลองพยายามเปลี่ยนเส้นทางของมันให้ตรงไปที่บึงน้ำสิ โอ้ไม่ มันหนีไปได้ ใช่ การล่าทุกครั้งไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ แต่เผ่าของคุณก็ต้องการอาหารเย็น หันไปจับปลาดีกว่า ไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องจับปลาด้วยมือเปล่า แหและฉมวกเข้าประจำที่แล้ว แหทำจากเปลือกไม้และหญ้า ซึ่งแหมีอายุมากที่สุดที่ค้นพบโดยนักโบราณคดีมีอายุราว 8,300 ปี ก่อนคริสตกาล ฉมวกทำจากเขากวางที่มีเชือกผูกติดกับแห เพื่อให้ผู้ใช้ลากเข้าหาตัว มันถูกใช้ในการล่าปลาตัวใหญ่ เช่นปลาวาฬ ปลาทูน่า หรือปลากระโทงแทงดาบ โอเค หว่านแหลงไปในแม่น้ำ แต่อย่าลืมถามคนอื่นๆว่าควรหว่านตำแหน่งไหนที่ดี ตอนนี้ก็เหลือแค่รอ โอ้ ดูสิ มีปลามาติดแล้ว ดึงมันขึ้นมาด้วยแรงทั้งหมดของคุณ ชาวเผ่าช่วยเขาหน่อย ผมเหรอ ผมขอยืนอยู่นี่แหละ ก็ได้ คืนนี้คุณจะไม่หิว นำสิ่งที่คุณจับได้กลับมายังแคมป์และพักผ่อนได้ เดี๋ยวที่เหลือเพื่อนๆจะจัดการเอง ผมรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร มันต้องทำงานทั้งวันไม่ได้หยุดพักเลย ก็ใช่ ถูกของคุณ ในยุคหินนั้นชีวิตไม่ง่ายเลย แต่ก็นะ มนุษย์ก็มีอะไรที่บันเทิงใจอยู่บ้าง ไม่ คุณไม่ได้จะไปสวนสนุกหรือโรงหนังหรอก แต่คุณสามารถฆ่าเวลาด้วยการเล่นดนตรีจากขลุ่ยที่ทำจากกระดูกนกและงาแมมมอธ การประดิษฐ์ของก็เป็นอีกทางเลือก ทำสร้อยคอและกำไลข้อมือจากงาช้าง กระดูกและเปลือกหอย และสวมวิญญาณศิลปิน และวาดลวดลายลงบนตัวของคุณ โดยใช้สีที่ทำจากผงโอเคอร์ ดินเหนียวสีแดงชนิดหนึ่ง หรือแกะสลักภาพวาดลงบนผนังถ้ำ แกะสลักภาพอะไรเจ๋งๆ เอาให้นักโบราณคดีงงกันไปเลย ฮ่าฮ่า ได้กลิ่นอะไรไหม อาหารเย็นไง ไปอร่อยกัน ไม่ต้องเกรงใจ นั่นกลิ่นอะไรอีกนะ ผมกินอาหารเย็นแล้วนะ เดาได้ไหม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ลองไปใช้ชีวิตในยุคหินดูแล้ว ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ แต่มนุษย์ในสมัยยุคหินก็สามารถเรียนรู้และเอาตัวรอด ซึ่งก็เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์มาในสมัยปัจจุบันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆจะได้ใบคำสั่งวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ คุณครูขอชี้แจงก่อนเลยนะคะ ในตัวหนังสือสีแดงเด็กๆไม่ต้องเขียนลงสมุดนะคะ สีแดงไม่ต้องเขียนลงสมุด เด็กๆจะเขียนเฉพาะตัวหนังสือที่เป็นสีดำเท่านั้น นะคะ สมุดนะคะ ให้ใช้สมุดเล่มเล็กนะคะ สีชมพู ให้เด็กๆเขียนชื่อ นะคะ เขียนชื่อชั้น วิชานะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ครูผู้สอนก็คือคุณครู Netnapa เด็กก็เขียนลงไป แบบฝึกหัดที่ทำลงสมุดนะคะ ทุกครั้งอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ ทุกวิชานะคะ เด็กๆจะต้องเขียนวันที่ เขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยกเว้นวิชาภาษาไทยวิชาเดียวที่เขียนวันที่เป็นภาษาไทยนะคะ ใช้ปากกาน้ำเงินนะคะในการเขียนและใช้ปากกาแดงในการขีดเส้นนะคะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ กิจกรรมที่ 5 เด็กๆก็เขียนกิจกรรมที่ 5 ลงไปนะคะ หัวข้อใหญ่กิจกรรมที่ 5 นะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง 2 เส้นนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆก็เว้น 1 บรรทัดแล้วก็เริ่มเขียนนะคะ ข้อ 1 ให้นักเรียนเขียนโจทย์ข้อ 1 นะคะ และอ่านบทความนะคะ บทความตัวหนังสือสีแดงนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะ และหลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนข้อ 1.1 ประเด็นสำคัญของบทความคือ เด็กๆก็ตอบตอบนะคะ เมื่อเสร็จ 1 ข้อให้ตีเส้นนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจเขียนให้สวยงามนะคะ เด็กๆไม่ต้องนำสมุดนะคะ มาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน หากเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ